เป็นยังไงบ้างคะ
ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนาอาจจะมีเรื่องเครียดและปวดหัวเยอะมาก
มังกรค่ะ อืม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 
เนี่ย งานที่วิชาการหรืองานที่คุณทำอยู่อ่ะเหนื่อยมากนะ ทำอะไรหลายอย่างหลายสิ่งมากเลยช่วงนี้เนี่ยแอบเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ทำหลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็จะมีข่าวดีไม่ต้องกลัวหรอก
อืม
จะมีข่าวข่าวดีและมีเรื่องราวของคำว่าพ่อนะชาวราศีมังกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจต้องทำอะไรหรือหัวหน้าหรือผู้ใหญ่นะครับที่จะเป็นอ่าที่จะเป็นคนที่มีอำนาจอาจจะเกี่ยวข้องตำรวจทหาร
ค่ะ ค่ะ
ระดับนายพล นักการเมืองข้าราชการ สี่แปด สี่เก้า สี่สิบ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ก็เกิดขึ้นได้หรือ
ค่ะ ค่ะ
งานโปรเจกต์หรือผู้มีอำนาจในการ เขาเรียกว่าอะไรในการที่ support อะไรเงี้ย
อื ม
ขอบคุณสำหรับหัวใจอะไรต่างๆนะครับผมขอบคุณด้วยเช่นกัน
ค่ะ
แล้วก็เนี่ย บางครั้งก็รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงนิดนึงในช่วงช่วงนี้นะแล้วก็ช่วงเนี้ยอาจจะแบกปัญหาเยอะหน่อย นะครับและมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานโปรเจกต์การเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้แล้วไพ่ใบใบนี้นะ
ค่ะ
บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อย
<laughs> ค่ะ
เหนื่อยใจเหลือเกิน
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าไพ่ The Fool หมายถึงว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีเงินมาจะเอาต่อืเรื่องต้องมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศและสำหรับบางท่านให้ระวังการเสี่ยงตกงานก็เกิดขึ้นได้
อ ม อืม ค่ะ อาค่ะนี่นะคะสำหรับชาวราศีธนูหนักๆหน่อยก็จะเป็นเรื่องของ
มังกรครับมังกร
เออโทษค่ะราศีราศีมังกรนะคะก็จะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลเรื่องของงานนะคะงานเข้ามาเยอะหรือไม่มีทางออกหรือคิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะนี่ชาวราศีมังกรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเจาะลึกเรื่องการงานให้นะคะว่า
อ่าเมื่อกี้มีคำถามแล้ว
เมื่อกี้มีคำถามอะค่ะว่าเดือนนี้จะมีโชคไหมนะคะ
โอเคเอามีโชคก่อนนะเราค่อยเรื่องเรื่องการงานนะ
เอามีโชคก่อนเนาะ ค่ะ
ดูซิว่าราศีมังกรเนี่ยจะมีโชคไหมสำหรับเดือนมกรานี้เอ้ยเดือน
จะมีโชคไหมค่ะ ค่ะ
เอ่อมิถุนายนนี้เออ
มิถุนายนค่ะ อ่าชาวราศีมังกรนะคะเจ้าของคำถามนี้นะคะตั้งจิตมาดีๆนะคะตั้งจิตมาเลยค่ะอาจารย์จะจับไพ่ให้นะคะว่ามีโชคหรือไม่นะคะ ค่ะ
อย่าเสี่ยง
อ่า
ได้ไม่คุ้มเสีย
อ่าค่ะ
ถึงคุณจะถูกคุณก็มานั่งคิดสลัตตะแล้วไม่คุ้ม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเล่นนะ
ไม่ต้องเล่นอ่ะ
เอาถ้าผมพูดตามไพ่ถ้าจะเล่นก็ต้องเบาๆ เพราะไม่คุ้มเลยไม่มีไพ่เงินขึ้นแม้แต่ใบเดียวเลยไม่มีเลย
ค่ะนะคะ ค่ะ
นะครับ
ก็ตามนั้นเลยนะคะยังมีเดือนหน้าอีกนะคะอ่ะเดือนนี้ผ่านไปก่อนเนาะสำหรับเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะมาดูการงานค่ะเป็นยังไงบ้างในเดือนมิถุนายนนี้นะคะของชาวราศีมังกรค่ะ
อ่ะ ราศีมังกร
ตั้งจิตมาเลยนะคะ ราศีมังกรค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ อยากทราบว่าเป็นอย่างไร อ่า อาจารย์เปิดไพ่ให้แล้วค่ะ เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
การงานวุ่นวายมาก หลายสิ่งฝืนความรู้สึก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ด้วยค่อยแฟมโดนเอาเปรียบ แต่เราจะได้อะไรแบบเฉียดฉิวนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่สำเร็จแต่สุดท้ายก็สำเร็จได้รับความยุติธรรมอยู่
อ่า
แต่ตอนแรกนะวุ่นวายมาก
ค่ะ
โอ้โห แบบการงานของคุณนะ ปวดหัวเหลือเกิน แต่คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาจะนำมาซึ่งความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะโอเค
ใช้คำนี้เลย
การงานนะคะ
ใช่
อ่า ถือว่าก็โอเคอยู่นะคะ ในที่สุดก็คือสำเร็จนั่นแหละนะคะ มาดูเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์คะ
ได้ครับ
ชาวราศีมังกรการเงินเป็นอย่างไรบ้าง
ไงบ้าง ดูสิ
ตั้งจิตมาเลยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ดูซิว่าการเงินเดือนมิถุนายนส่งผลดีกับเราไหมค่ะ
ยังเหลือชาวราศีกุมราศีมีนราศีเมษราศีพฤษภนะครับ พิมพ์คำถามมาได้เลย
พิมพ์คำถามไว้ค่ะ อ่า เป็นยังไงคะการเงินค่ะ
เห็นแล้วเหนื่อยใจจังเลย
<laughs>
การเงินน่ะวุ่นวายเหนื่อยเหมือนกันนะมีมาจ่ายออกแล้วก็ให้ระวังเรื่องการพนันนะ
ค่ะ
การพนันขันต่อสำหรับบางท่านนะ
อืม
ก็ให้พึงระวังในเรื่องนี้นิดหนึ่ง ถ้ามีการลงทุนหรือซื้ออะไรบางอย่าง
ค่ะ
เช่น เทรด ไม่ควรนะ
อืม
เพราะคุณเหมือนจะ the bag
อืมค่ะ
เป็น the bag แล้วคุณจะทุกข์ คุณจะอึดอัด คุณจะ
<laughs>
ทรมานมาก อย่าเพิ่งไปซื้ออะไรใดๆเกี่ยวกับว่า the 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 devil พวก
ค่ะ
คาเลสายดาร์กสายเทาหรือก็ตาม
อ่า
หรือการพนันขันต่อ อย่าพึ่งนะครับ
ค่ะ
ใช้คำนี้เลย
ค่ะค่ะ
เรื่องการเงินก็เก็บหอมรอมริบนิดนึง
อ่า
แล้วมีเกณฑ์ต้องเสียทรัพย์
ค่ะ
ใช้คำนี้
นะคะ
นะ ต่อไป
ก็อันนี้เป็นการเงินแล้ว การงานแล้วคำถามตอบแล้ว
ต่อไปราศีกุม
ต่อไปเป็น
อืม
อ่า สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
อืม
ถ้าอยากติดตามอาจารย์ไม่ว่าจะ เอ่อ ทางช่องทางไว้ดำเนินชีวิต หรือว่าจะดูอาจารย์เป็นการส่วนตัวค่ะ อาจารย์คะ ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ติดตามแอปดาวแอปแดงแอปฟ้านะครับ หรือพิมพ์ Google แล้วกันนะครับ
อ่า
แล้วก็ต่อๆนะครับ พิมพ์ว่า Doctor Thames Tarot Card มาติดตามกันไว้ดูดวงรายสัปดาห์
ค่ะ
เอาไว้เป็นแนวทาง เพราะผมมีเป็นดวงรายสัปดาห์เป็นธรรมทาน เอาไว้เป็นแนวทางของคนทั้ง เจ็ด วันนะครับ คุณเกิดวันอะไรอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพุธกลางวันกลางคืน
ค่ะ
ดูว่าสัปดาห์นี้ต้องระวังอะไรต้องเจออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
และดวง สิบสอง ราศีที่ผมถ่ายรายการช่องสองช่องส่องทะลุฟ้าที่สตูในวันนี้ด้วยเช่นกัน เอาไว้เป็นแนวทางของราศีอะไรที่มันดีดึงเข้าหาตัวไว้เลย
ค่ะ
อะไรที่มันติดขัดก็ผมก็จะบอกแนวทางว่าต้องว่าต้องทำอะไรไง อันนี้เป็นความเชื่อละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ